สวัสดีและทักทาย say hi จากชะนีนาทวีค่ะทุกคนนี่ชะนีพาทำแกงคั่วหน่อไม้กับไก่เพราะว่าอะไรถึงงานบุญเดือน10บ้านเราเพราะว่าช่วงนั้นชะนีคายบ่ดีเลยทุกคนเนอะอาการเริ่มดีชะนีก็จัดเลยค่ะ
วัน คิด พ่อ
ควันลงแกงคั่วไก่สไตล์เดือน10บ้านเราดับแรกค่ะเอาหม้อตั้งไฟแล้วก็เทน้ำเทลงไปก่อนเลยค่ะนี่เราทำแบบประมาณว่าน้ำพอคลุกคลิกไม่เอาน้ำเยอะเครื่องแกงเทลงไปค่ะวันนี้เหมือนเดิมค่ะเครื่องแกงนายโยงค่ะโยนโครมลงไปเลยค่ะเครื่องแกงหลังจากนั้นนะคะก็ทำการข้นๆกวนๆนะคะให้เครื่องแกงกับน้ำเทนะคะทำความรู้จักกันค่ะเคี่ยวจนให้เครื่องแกงนี่หอมคุ้งไปทั่วเรือนเลยค่ะ
อัน ค่ะ ใส่ ค่ะ
เมื่อไรที่เรามีอาการจามนั่นก็คือสัญญาณที่ส่งมาบอกกับเราว่าเริ่มร้อยแล้วค่ะเริ่มร้อยแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เริ่มจารานะคะเอาก่อยที่เราซับล้างไว้เรียบร้อยนะคะโยนลงไปเลยค่ะมาที่เรื่องเครื่องแกงสฮิตลาวเลยว่าเพชรได้แรงออกทุกคนเนื้อเครื่องแกงนายโยเดิมค่ะหลังจากที่โยนไก่ลงไปแล้วนะคะเราก็ทำการข้นๆกวนๆค่ะให้ไก่แล้วก็เครื่องแกงนะคะข้าวเป็นเนื้อเดียวกันค่ะหลังจากนั้นก็ทำการคั่วนะคะค่อยอีใส่น้ำเทเพิ่มก็ใส่ได้นะแต่ส่วนตัวชะนี่อย่างเตบอกค่ะวันนี้ทำเป็นแบบว่าน้ำคลุกคลิกทุกคนน้ำมันแห้งเสียโกนไก่อีซุปเราก็โยดน้ำลงไปสักนิดนี่ค่ะไก่เริ่มสุกแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะแน่นอนค่ะชะนี่ก็จะราใส่หน่อไม้ที่ชะนี่ซับไว้เรียบร้อยค่ะพลาดแล้วทุกคนเนอะตอนเตะปรุงมันชะนี่ลืมท้ายวิดีโอเอาเป็นว่าปรุงไข่ปรุงมันนะชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นค่ะทุกคนหน่อไม้วันนี้เลยว่าชะนี่เสียดายไม่มีต้มเดือน10บ้านเราทุกคนเนอะทุกอย่างลงไปเซตค่ะชะนี่ก็จัดการนะคะทำการคั่วค่ะแล้วว่าคั่วให้นัวคั่วให้มันคั่วให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะทุกคนหน่อไม้พันนี้ทำไมชะนี่นึกถึงเฮ็ดแคลงทุกคนเนอะนี่ถ้ามีเฮ็ดแคลงนะใส่ลงไปกันเลยเสียดายลูกตอในตู้เย็นมันหมดไปนี่ถ้ามีลูกตอแน่นอนค่ะชะนี่ใส่ลูกตอลงไปกันเสร็จแล้วทุกคนเนอะมาแลกแค่หน้าตาแกงคั่วหน่อไม้ของชะนี่ตอนหลังจากนี้ก่อนอีปิดจ็อบแน่นอนค่ะคาดไม่ได้ก็คือใบมะกรูดชีของเรานะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วว่าหอมคุ้งทั่วเรือนเลยทุกคนเนอะเมนูนี้วันนี้กินกับข้าวสวยเรียบร้อยแกงคั่วหน่อไม้กับก้อยแล้วว่าซาจ่อยทุกคนเนอะมาค่ะพร้อมตักพร้อมเสิร์ฟเลยว่าได้ชามเติบเลยวันนี้รำลึกถึงงานบุญเดือน10บ้านเรา
ค่ะ ล็อก เหมือน หลัง คน ควร ใส่ ควร แค่ ขั้น เสร็จเป็นที่ เมนู ปีนี้
ชะนี่ลบไทยไม่ทันงานบุญเดือน10ก็เลยได้ทำคลิปแกงคั่วหน่อไม้ว่าให้บอกเลยทุกคนเนอะว่ามันได้แรงออก
วาย ซึ่งส่วนผสม
มันจะมีไม่ค่อยครอบแต่สิ่งที่ชะนี่ได้พบมันคือความร้อยทุกคนเนอะพี่น้องเออแกงคั่วหน่อไม้กับก้อยย้อนหลังงานบุญเดือน10บ้านเรานี่ชะนี่นาทวีก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วมาพบกันไหมในคลิปหน้าบ๊ายบาย
เสร็จแล้ว วัน